การเดินทางด้วยความเร็วแสงในจักรวาลของเราเป็นไปได้หรือไม่ ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไกลสุดลูกหลูกตาความเร็วแสงยังคงเป็นด่านทดสอบที่ยังไร้ผู้พิชิต มันเป็นความท้าทายที่น่าตื่นเต้น แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าเราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับขีดจำกัดความเร็วสูงสุด ในจักรวาลเขาชี้ว่าเมื่อเราเข้าใกล้ความเร็วแสง มวลของเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีสิ้นสุดส่งผลให้ต้องใช้พลังงานมหาศาลเช่นกัน อย่างไรก็ตามจักรวาลอาจีนทางลัดดอนอยู่แนวคิดอย่างรูหนอน วอร์มโฮล เครื่องขับวาร์ป วอร์ปไดรฟ์ และการดัดโค้งปริภูมิเวลาเสนอทฤษฎีในการเดินทางข้ามขีดจำกัดความเร็วแสงนักวิทยาศาสตร์ ในปัจจุบันกำลังสำรวจปรากฏการณ์พิเศษต่างๆ เช่น มวลแปลกใหม่ และทางลัดผ่านปริภูมิเวลาทำให้เราเข้าใกล้สิ่งที่เคยเป็นเพียงนิยายวิทยาศาสตร์มากขึ้น แรงปรารถนาในการเดินทางด้วยความเร็วแสงสะท้อนถึงความต้องการโดยสัญชาตญาณของเราในการสำรวจเชื่อมต่อและเอาชนะความโดดเดี่ยว ในอวกาศการเดินทางด้วยความเร็วแสงเป็นไปได้หรือไม่